ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลายๆวันนะคะ พี่ภาไม่ได้พาเพื่อนๆ ออกไปไหนเลยนะคะ ก็ไม่สบายค่ะ ไม่สบายหลายวัน <coughs> ไอค่ะ นี่เพิ่งเป็นครั้งแรกในสองอาทิตย์นะคะ ที่พี่ภาเดินมาหลังบ้านนะคะ เดินออกมาดูสวนนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตอนนี้ก็ เอ่อ ใบไม้นะคะ เริ่มร่วงแล้วนะคะ เข้าหน้า autumn แล้วค่ะ พี่ภาก็เลยเดินออกมาดูต้นผลไม้นะคะ ก็ไม่ไม่เหลือแล้วค่ะ ลูกผลไม้ ลูกกูดเบอร์รี่อะไรพวกนี้นะคะ ก็ ร่วง ร่วงหมดแล้วนะคะ ก็ ส่วนงานเก็บสวนนะคะ ก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ ก็ยังมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ พี่ภาก็เริ่มทำกับสามีแล้วพอดี <coughs> มาไอค่ะ ไอแล้วหมดแรงเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เขาบอกว่าคน <laughs> เราสูงอายุแล้วนะคะ พอเวลาไม่สบายนิดหน่อยเนี่ย มันจะ มันจะน็อกเราได้จริงๆนะคะ เจ๊ไก่โทรมาหาถามว่า ทำไมพูดน้อยจัง มันเหนื่อย <laughs> มันเหนื่อยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ตอนนี้ ใบไม้ก็จะร่วงเยอะเลยนะคะ นี่เป็น ที่ยังเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าหน้าหนาวเขาก็ยังจะอยู่นะคะ ดอกไม้นี่นะคะ ส่วนดอกพวกนี้นะคะ พี่ภาก็เตรียมเอาไว้ให้เจ๊ไก่เขานะคะ อันดอกนี้ก็จะ ขึ้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ และเขาก็ <coughs> กำลังจะเตรียมดอก ออกมานะคะ พวกนี้นะคะ เขาจะบานช่วง ช่วงสงกรานต์พอดีค่ะ เพราะว่าพี่ภาจะมาเก็บดอกพวกนี้นะคะ ไปลอย ไปลอยในขันที่สรงน้ำพระทุกปีนะคะ เพื่อนๆคอยเดี๋ยวพี่ภาจะมา อัปเดตให้ดูนะคะ ดอกจะสวยมากเลยเพื่อนๆ คล้ายๆดอกกุหลาบนะคะ จะมีความ แต่เขาจะ จะเหมือนดอกอะไรดี ดอกเอื้องคำใช่ไหม สวยมากค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ภาจะเอามาให้ดูนะคะ ว่า ส่วน ส่วนข้างบนนี้นะคะ <coughs> จะเป็นพุ่ม องุ่นของพี่ภาก็ไม่ทันนะคะ เห็นไหมคะ พี่ภาก็ได้เก็บเอาไปดองบ้างอะไรบ้าง พอดีไม่สบายก็เลยไปปล่อยทิ้งมั่งนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ต้นลูกบับก็เริ่มแล้วนะคะล้มแล้ว เดี๋ยวอีก เดี๋ยวนี้ก็จะไปหมดเลยนะคะ เพื่อนๆ พวกนี้ก็จะตายใบร่วงนะคะ แล้วก็จะรอ <coughs> จะกลับมาอีกสปริงหน้านะคะ เห็นไหมคะ ต้นไม้ นี่แหละค่ะ คือ คือที่นี่นะคะ พอเริ่มหน้าหนาวนะคะ ทุกอย่าง เขาก็จะเริ่มทิ้งใบนะคะ ก็ พวก อ่า แอปเปิลพี่ภาก็ร่วงหมดแล้วนะคะ ร่วงหมดแล้ว เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ เริ่มเก็บนะคะ เก็บของ เดี๋ยวนี้คุณสามีก็ต้องมาเก็บเอาของพวกนี้เข้า เข้าที่นะคะ เก็บเข้าที่เข้าทางพี่ภาก็ที่ ป่าที่พี่ภามา จัดนะคะ มาจัดแต่งเอาไว้ก็ยังไม่เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวเองมาไม่สบายฉัน ก็เลยปล่อยเลยนะคะ ก็ยังพอมี อันนี้ <laughs> แปลงเล็กๆแปลงผักของพี่ภานะคะ ก็มีต้นหอมต้นกุ้ยช่ายนะคะ ก็ เยอะอยู่นะคะ เยอะอยู่ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้ของพี่ภานะคะ เริ่มแล้วค่ะ ไม่ว่า <coughs> ต้นอะไรก็เริ่มจะ เดี๋ยวก็ทิ้งใบหมดแล้วนะคะ ก็ เก็บ เนี่ยค่ะ หลาย หลายวันเพิ่ง เพิ่งได้ออกมาเนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นใบบัวบกของพี่ภานะคะ ก็ ตอนแรกๆเลยนะพี่ภาปลูกลงพื้นนะคะ เขากระจายเร็วมากเลยค่ะ กระจายเร็วมาก พี่ภาก็เลยบอกไม่ไหวแล้ว ก็เลย <coughs> ขุดขึ้นมาแล้วก็มาใส่กระถางไว้ดีกว่า แล้วพี่ภาก็ อ่า จะมีอันที่ ใส่กระถางแต่มาตั้ง ไว้ในน้ำนะคะ ก็จะเป็นอีก อันหนึ่งแล้วก็ มัน ถ้าเราขยันปลูกนะคะ ทุกคนมัน มัน มันอยู่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก watercress นะคะ watercress นี่ปลูกง่ายที่สุดในโลกเลยละค่ะ ไม่ว่าเราจะ <coughs> ปลูกไว้ยังไงก็อยู่นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นข้างล่าง อย่างนั้นนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ ดอกไม้จะสวยจะงามได้นะคะ ช่วงนี้เราต้องให้ปุ๋ยเขานะคะ พี่ภาก็จะไปเอาไอ้ ดินขี้เถ้าที่เรา ที่เราเผาขยะเผาอะไรนะคะ หรือว่าเราทำบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่ภาก็จะเก็บเอาขี้เถ้าเอามาโรยใส่ให้ ใส่ให้เขานะคะ อ่า แล้วพอถึงเวลาหน้า หน้าเขามีดอกนะคะเขาดอกเขาก็จะสวยงามค่ะ นี่แหละค่ะคือ วิธีดูแลง่ายๆของเรานะคะ นี่แหละค่ะคือดอกคือสวน ช่วงหน้า autumn นะคะ มันจะไม่มีอะไรให้ เราได้ชื่นชมซะมากมายนะคะ เพื่อนๆดูสิคะรอบๆ เอ่อ <coughs> ก็เริ่มแห้งเหี่ยวนะคะ เมื่อกี้เดินไปแต่ ข้างล่างไม่ได้แหงนให้เพื่อนๆดูข้างบนนะคะ อ่า มันก็จะสลับสับเปลี่ยนกัน อันนี้ ดอกอันนี้นะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับฮอลลี่ แต่ไม่มี อันนี้ไม่มีหนามนะคะ มันก็จะเป็นความสวยงามของหน้าหนาวให้พวกเรานะคะ ก็จะจะเปลี่ยนเหมือนกับเปลี่ยน ช่วง ช่วงที่ดอกไม้เริ่มจะหายไปจากสวนหลังบ้านพี่ภาก็จะมีดอกพวกนี้นะคะ ลูกของเขา นี่เป็นลูกของเขานะคะ รับประทานไม่ได้นะคะเพื่อนๆ แต่นกเนี่ยเขาจะ มาเก็บไปเห็นนกกินอยู่นะคะ ก็ ก็จะมีความสวยงามแบบนี้มาแทนนะคะ เขาเรียกว่า อ่า เป็นไม้ประดับช่วง autumn ค่ะ นี่นะคะ ก็จะมี พอ อ่าความสวยงามก็ยังพอมีอยู่บ้างนะคะเพื่อนๆ มันเดี๋ยววันหลังพี่ภาจะ อ่า ไปดูพาไปดูดอก ใบไม้นะคะ อ่าบอกกับคุณสามีไว้แล้ว บอกวันหลังเดี๋ยวฉันหายเหนื่อยก่อน พาฉันไปดูดอกไม้ใบไม้หน่อย ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ จะเอามาถ่ายเพื่อนๆดูส่วนอันนี้ต้นต้นอันนี้นะคะ ต้นฮอลลี่ ธรรมดานะคะ อันนี้แต่ใบเขาจะจะเป็นหนามนะคะ แบบนี้ที่เขาใช้สำหรับ แต่งช่วงคริสต์มาสค่ะ ทำ
ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เอ่อจัดแต่งแล้วก็
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ
แล้วก็เอารอบ
สวัสดีค่ะจากพี่ภา Family นะคะ
อ่าพี่ภาก็จะ เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ก็